กุมารทอง กุมารทองถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน ผูกพันกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ของคนไทย โดยกุมารทองนี้แต่เดิมนั้นมีที่มาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่ หรือที่เรียกว่าตายทั้งกลม ในเอกสารโบราณเล่าถึงผู้ที่มีวิชาอาคมทำการประกอบพิธีกรรมผ่าเอาศพทารกในท้องมาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณ แล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่ว เป็นที่มาของคำว่ากุมารทอง ส่วนในปัจจุบันครับท่านผู้ฟัง การสร้างกุมารทองอาจจะใช้ดินเจ็ดป่าช้า ไม้รักซ้อน ไม้มะยม หรือโลหะต่างๆ แล้วปลุกเสกตั้งจิตให้เป็นวิญญาณเด็กชายขึ้นมา ความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์จะดูแลคุ้มครองผู้บูชาและครอบครัวจากพยันอันตราย สิ่งชั่วร้ายคอยติดตามและเฝ้าระวัง รวมไปถึงช่วยส่งเสริมให้ทำมาค้าขายดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยครับ การบูชาผู้ที่บูชาต้องเลี้ยงดูท่านเหมือนลูก เซ่นสรวงด้วยอาหารน้ำแดงเป็นต้นครับ